JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ 279 ความแข็งแกร่งของบ้านอันดับหนึ่ง สิ่งเดียวที่เป็นสีดำคือผมและดวงตาของพวกเขาไม่มีสีอื่น ผู้คนที่อยู่ทางขวามือล้วนสวมเสื้อผ้าสีดำรองเท้าสีดำหมวกสีดำเข็มขัดสีดำและดาบและโล่สีดำพวกเขาทั้งหมดสวมชุดสีดำมีเพียงตาขาวเท่านั้นที่มีสีต่างกันนอกจากนั้นก็มีเพียงสีดำเท่านั้น คนทั้งสองกลุ่มนี้แต่งตัวแปลกหน้าจริงๆพวกมันเคลื่อนไหวช้าๆและทุกคนก็สงบและมีสมาธิขณะเดินก้าวใหญ่ดูเหมือนว่าผู้ฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมเหล่านั้นที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาไม่มีอะไรเลย พวกเขาปฏิบัติต่อชายเหล่านี้ที่สามารถเขย่าโลกทั้งโลกได้เพียงแค่กระทืบพื้นให้เบาราวกับอากาศ มีเฉลียงหลังหนึ่งอยู่ในหมู่พวกเขา มีชาย8คนแบกมัน4คนอยู่ทางซ้ายเป็นสีขาวในขณะที่อีก4คนเป็นสีดำทางด้านขวา คนจากทั้งสองนิกายที่ยิ่งใหญ่หลับตาลงครึ่งหนึ่งหนึ่งในนั้นที่ยืนอยู่ข้างหน้าหัวเราะแปลกๆแล้วพูดว่านั่นใครกล้าดียังไงบอกให้เรารอตอนที่พวกเรานิกายแสงตะวันพยายามเข้าไปในห้องขายกล้าดียังไง คนเหล่านั้นยังคงเคลื่อนตัวไปช้าๆราวกับไม่ได้ยินเขาเลย ปรมาจารย์อาวุโสจากนิกายแสงดารามองดูชายคนนั้นจากนิกายแสงตะวันด้วยความรังเกียจเขากำลังคิดว่าดูสิว่าพวกเจ้าเป็นใครถึงกล้าพูดอย่างนั้นเจ้านิกายแสงตะวันมีอิทธิพลไม่เพียงพอที่พูดกับข้าอย่างนั้น เขาพูดเสียงดังหยุดข้าคือหลี่หวานชุนจากนิกายแสงดาราจริงๆแล้วเขาไม่มีอิทธิพลใดๆเลยเช่นกัน คนทั้งสองแถวยังคงเคลื่อนไหวอย่างค่อยเป็นค่อยไปพวกเขาไม่ได้เปลี่ยนความเร็วก้าวของพวกเขาด้วยซ้ำพวกเขาได้ยินแต่กลับละเลยเช่นกัน หลี่ว่านชุนโกรธเขากำลังจะพูดและตะโกนใส่พวกเขาแต่ทันใดนั้นเขาก็เห็นสัญลักษณ์ที่บินออกมาจากเฉลียงเสียงเย็นชาดังขึ้นอย่างชัดเจนออกไป ป้ายสัญลักษณ์ลอยและเคลื่อนไปในอากาศราวกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นจับมันไว้ พระอาทิตย์ส่องแสงบนป้ายสัญลักษณ์ ทันใดนั้นมันก็ปล่อยแสงนับพันออกมาในลักษณะที่ไม่น่าเชื่อหลังจากนั้นรูปร่างของคำสี่คำก็ปรากฏขึ้นที่ประตูห้องขายความแข็งแกร่งที่ดูร้ายทรงพลังและมีอำนาจเหนือก็แสดงออกมาพร้อมกับมัน ทุกคนรู้สึกถึงพลังที่น่าอัศจรรย์และไม่อาจต้านทานได้รู้สึกเหมือนความแข็งแกร่งนี้สามารถระงับทุกสิ่งในโลกได้ฝูงชนตกใจมากเมื่อฝูงชนเห็นคำสี่คำนี้ความเงียบก็เข้าครอบงำสองคำที่ประตูด้านซ้ายคือความโกลาหลในขณะที่คำทางด้านขวาคือพายุระหว่างสี่คำนี้มีอาคารเล็กๆที่สร้างขึ้นในอากาศ มันเป็นอาคารเล็กๆแต่มันก็ยิ่งใหญ่มันทำให้ผู้คนรู้สึกถ่อมตัวบ้านพายุแห่งความโกลาหล บ้านอันดับหนึ่งของโลกไม่มีใครกล้าพูดอะไรเมื่อพวกเขารู้ว่าเป็นใครแม้แต่สองนิกายที่ยิ่งใหญ่ก็ตาม เมื่อมองดูคำทั้งสี่นี้อาคารปลอมแต่ดูเหมือนจริงเห็นสัญลักษณ์ในอากาศผู้ชายสองแถวและเฉลียงที่อยู่ท่ามกลางพวกเขาดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความเคารพ ป้ายสัญลักษณ์จะคงอยู่ในอากาศเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งก่อนที่มันจะค่อยๆบินกลับไป อย่างไรก็ตามทั้งสี่คำไม่ได้หายไปทันทีพวกเขาอยู่ได้นานขึ้นในขณะที่แสงแดดส่องมาที่พวกเขาค่อยๆปกคลุมทั้งด้านหน้าของหอหลิงเปา เมื่อป้ายสัญลักษณ์กลับมาที่เฉลียงคำพูดก็หายไปมันเงียบมากจนแม้แต่เสียงเข็มที่หล่นลงพื้นก็ยังได้ยินชัดเจน ใครบางคนในเฉลียงไอและพูดว่าช่างเป็นวันที่ดีจริงๆหือใครบอกให้เราหยุดในตอนนี้เสียงก็ชัดเจนและดังมันเป็นเด็กผู้หญิง ผู้คนในฝูงชนต่างก็มองไปที่หลี่ว่านชุนในทันที ในขณะนี้ใบหน้าของหลี่ว่านชุนกลายเป็นสีม่วงจากสีดอกกุหลาบและมีชีวิตชีวาเขาจงใจหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่านั่นเป็นความผิดพลาดแค่ความผิดพลาดหลี่ว่านชุนไม่รู้ว่าเจ้ากำลังจะมาข้าขอถามได้ไหมว่าผู้หญิงคนไหนนั่งอยู่ในเฉลียงนั่น ไม่มีใครตอบในเฉลียงมีเพียงบางคนที่ครุ่นคิดเบาๆและพูดอย่างเย็นชาเข้าไป เฉลียงถูกยกขึ้นมาอีกครั้งทั้งสองแถวยังคงยืนต่อแถวขณะเคลื่อนตัวไปยังห้องขายชาย8คนที่แบกเฉลียงได้เข้ามาในหอหลิงเปาโดยมีเฉลียงอยู่บนบ่าจริงๆเธอเพิกเฉยต่อหลี่หวานชุนจริงๆเธอไม่ตอบกลับเขาด้วยซ้ำบางทีเธออาจจะไม่ต้องการหรือบางทีเธอรู้สึกว่าการทำเช่นนั้นเป็นการดูหมิ่น ภายใต้สายตาของผู้ฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมเหล่านั้นหลี่ว่านชุนรู้สึกเหมือนเขาเพิ่งถูกตบหน้าอย่างแรงความรู้สึกอับอายแทบจะระเบิดหน้าอกของเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถแสดงอะไรออกมาได้เขาไม่กล้าทำเขาต้องยิ้มต่อไปและปล่อยให้พวกเขาเข้าไปก่อนและเขายังต้องโค้งคำนับพวกเขาเล็กน้อย หลี่ว่านชุนจ้องมองไปที่พื้นเขาไม่ต้องการให้ใครค้นพบความชั่วร้ายในดวงตาของเขาเขาไม่อาจหลับตาลงได้ดังนั้นเขาจึงจ้องมองไปที่พื้นโดยก้มศีรษะลงเขาไม่กล้ามองคนอื่น ผู้คนจากนิกายแสงตะวันมองดูเขาด้วยความยินดี แสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้าอวดดียังไงแสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้าทำตัวหยิ่งและแสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้ากล้ายุ่งกับเราแค่ไหน ตอนนี้อะไรเจ้าไม่ได้เตะแผ่นเหล็กที่แข็งและลุกไหม้ใช่ไหมดูหน้าโง่ๆของเจ้าสิมันทำให้ข้ามีความสุขฮ่าฮ่าเราก็อับอายเหมือนกันนั่นเป็นเรื่องจริงแต่เจ้าแย่กว่านั้นอย่างน้อยเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าเจ้าเจ้าต้องแกล้งทำเป็นดีใจที่ถูกละอายใจหึๆอย่างไรก็ตามหลี่หวานชุนไม่ใช่คนที่แย่ที่สุด ในฝูงชนของ8ตระกูลขุนนางมี 2-3 กลุ่มที่ก้มศีรษะลงเหมือนหลี่ว่านชุนคอของพวกเขาเต็มไปด้วยเหงื่อและทำให้ปลอกคอเปียกโชกดูเหมือนพวกเขาจะตื่นตระหนก พวกเขาเป็นคนจากตระกูลมู่จริงๆในการประมูลครั้งล่าสุดผู้คนจากตระกูลมู่ทำให้ซิ่วแห่งสวรรค์ขุ่นเคืองจากบ้านพายุแห่งความโกลาหลเสียชีวิตไปกว่า100 คน ตระกูลมู่ต้องการส่งคำขอโทษมาโดยตลอดแต่พวกเขาก็ทำไม่ได้พวกเขาถูกปิดไม่ให้ประตูหรือหาประตูบ้านพายุแห่งความโกลาหลไม่เจอด้วยซ้ำตอนนี้มันเป็นการประมูลอีกครั้งมันคือบ้านพายุแห่งความโกลาหลอีกครั้ง ชายสามคนที่ถูกส่งไปเข้าร่วมการประมูลจากตระกูลมู่รู้สึกขาอ่อนแรงพวกเขาโชคร้าย ในอีกเผ่าหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งถามด้วยเสียงแผ่วเบาบ้านพายุแห่งความโกลาหลมันคืออะไร เขาเพิ่งเสร็จสิ้นคำถามเมื่อชายชราที่อยู่ข้างๆเขาตบมือของเขาเพื่อปิดปากเขาเหงื่อไหลลงมาบนหน้าผากของชายชราขณะที่ร่างกายของเขาเริ่มสั่นเขาตบแรงเกินไปจนชายหนุ่มเกือบสำลักตาย โอ้นายน้อยสิ่งที่ท่านพูดคือจริงๆตอนที่280การปราบปราม เห็นได้ชัดว่าไม่มีคนจากบ้านพายุแห่งความโกลาหลให้ความสนใจพวกเขาพวกเขาเพียงแต่ก้าวไปข้างหน้าอย่างเคร่งขรึมโดยไม่มีสักคนเดียวที่มองย้อนกลับไป หลังจากนั้นไม่นานผู้เฒ่าก็ปล่อยชายหนุ่มไปชายหนุ่มหายใจไม่ออกอย่างมากอย่าพูดอะไรโง่ๆนะเสียงของชายชราสั่นเมื่อเขาพูด ผู้คนมากมายรอบตัวพวกเขามองพวกเขาราวกับว่าพวกเขากำลังมองคนโง่อยู่ จริงๆแล้วมีคนโง่ๆอยู่ในกลุ่มของพวกเขาข้าเดาว่าเราควรอยู่ห่างจากพวกเขา ทีมทักทายของหอหลิงเปายังไม่ออกมาแต่ผู้คนจากบ้านพายุแห่งความโกลาหลเข้ามาแล้วพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่สูงอย่างแท้จริงและพวกเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีกว่ามาก ว่านเจิ้งห่าวปรากฏตัวที่ประตูเขาเอื้อมมือไปทักทายพวกเขาว่าเชิญเข้ามาเถิดแขกผู้มีเกียรติของข้าตอนนี้เขาไม่มีทางเลือก เขากำลังคิดที่จะใช้ทีมทักทายเพื่อซื้อเวลาให้กับเย่เซียวแต่ตอนนี้เขาทำไม่ได้ ไม่มีใครอยากได้ทีมทักทายจากเขาบ้านพายุแห่งความโกลาหลไม่มีทีมต้อนรับอยู่ที่นั่นดังนั้นจึงไม่มีใครกล้ารับมันด้วย ใครก็ตามที่กล้าต้องกล้าที่จะมีชีวิตอยู่จะเป็นอย่างไรถ้าบ้านพายุแห่งความโกลาหลถามว่าเจ้าช่างได้รับการต้อนรับที่ดีจริงๆคงไม่มีใครมีคำตอบที่ดีสำหรับเรื่องนั้นนั่นคงเป็นคำถามที่มีกลิ่นเหมือนความตาย ว่านเจิ้งห่าวได้จัดทีมทักทายเพื่อซื้อเวลาแต่ตอนนี้เขาใช้ไม่ได้แล้ว ฝูงชนก็วิ่งเข้ามาไม่มีใครพูดพวกเขาเป็นเหมือนนักเรียนในห้องเรียนในขณะที่ครูอยู่ที่นั่นพวกเขาเงียบกว่านักเรียนจริงๆพวกเขาไม่กล้าส่งเสียงใดๆขณะหายใจด้วยซ้ำ ทุกคนเสียใจให้ตายเถอะถ้าข้ารู้ว่าบ้านพายุแห่งความโกลาหลจะมาข้าคงไม่อยู่ที่นี่ ตอนนี้ข้ารู้สึกอึดอัดมากการมาถึงของบ้านพายุแห่งความโกลาหลทำให้บรรยากาศเย็นลง โดยปกติแล้วผู้คนจะทักทายคนที่พวกเขารู้จักในการประมูลแต่ไม่ใช่ในครั้งนี้รู้สึกเหมือนทุกคนกำลังผลักดันการประมูลให้เริ่มต้นทันที สักพักทุกคนก็นั่งลง ในขณะนี้มีเพียงเสียงเดียวที่ดังมาจากเวทีกวนว่านซานกำลังพูดและทุกคนก็นั่งตัวตรงในที่นั่งของตนไม่มีใครตอบกลับไม่มีใครถามคำถามใดๆจาก3ห้องชั้นบนในห้องท้องฟ้าหมายเลข1ชาย8คนในชุดขาวยืนอยู่ทางซ้ายในขณะที่ชาย8คนในชุดดำยืนอยู่ทางขวาพวกเขาทั้งหมดไม่มีการแสดงออก ห้องท้องฟ้าหมายเลข1ถูกปกคลุมไปด้วยชั้นของผ้าไหมดูเหมือนมันจะลอยอยู่ ผ้าไหมชั้นนั้นดูเหมือนจะแยกห้องออกจากการประมูลหลังจากนั้นไม่กี่นาทีการประมูลก็เริ่มขึ้นในที่สุด ว่านเจิ้งห่าวไม่มีหนทางที่จะหยุดมันราชาเฟิงยังไม่ปรากฏตัวว่านเจิ้งห่าวรู้ว่าเขาต้องเริ่มการประมูลจึงมีความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากบ้านพายุแห่งความโกลาหลมาถึงการประมูลจึงเงียบสงบและไม่มีใครกล้าก่อปัญหาใดๆมีโอกาสมากที่การประมูลจะดำเนินไปด้วยดีแม้แต่ทั้งสองนิกายที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่กล้ายุ่งกับบ้านพายุแห่งความโกลาหลอย่างไรก็ตามพวกเขาคงกล้ายุ่งกับหอหลิงเปาอย่างแน่นอน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทั้งสองนิกายไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการและโกรธหอหลิงเปาเขาควรทำอย่างไรท้ายที่สุดแล้วบ้านพายุแห่งความโกลาหลก็ไม่ใช่ฝ่ายเดียวกับหอหลิงเปา ว่านเจิ้งห่าวเพิ่งนั่งอยู่ในห้องนี้เขาสัมผัสได้ถึงสายตาจากอีกสองห้องทำให้เขารู้สึกหนาวสั่นจนตัวสั่นมันเป็นความรู้สึกที่แท้จริง แต่เขากลับรู้สึกว่ามันถูกต้องในทั้งสองห้องผู้คนจากสองนิกายที่ยิ่งใหญ่กำลังมองไปที่ว่านเจิ้งห่าวพวกเขารู้ด้วยซ้ำว่าว่านเจิ้งห่าวสัมผัสได้พวกเขาทำมันโดยตั้งใจ ดังนั้นว่านเจิ้งห่าวจะรู้สึกถูกกดดัน การปราบปรามจากสองนิกายที่ยิ่งใหญ่ในดินแดนหานหยางดูเหมือนจะไม่อาจต้านทานได้สำหรับทุกคนยกเว้นบ้านพายุแห่งความโกลาหลแม้แต่ว่านเจิ้งห่าวก็ไม่สามารถต้านทานได้ ว่านเจิ้งห่าวรวบรวมความมั่งคั่งมากมายแต่เขาไม่มีความสามารถมากนัก ในเมื่อเขากล้าที่จะโดดเด่นเขาจะต้องรับการปราบปรามจากกองกำลังทั้งหมด ตามที่ทั้งสองนิกายใหญ่คาดหวังว่านเจิ้งห่าวรู้สึกกังวล ในมุมหนึ่งหลิวชางจุนยืนอยู่ที่นั่นด้วยใบหน้าที่เย็นชา เขายังมองไปที่ว่านเจิ้งห่าวด้วยเขามองเห็นเหงื่อไหลลงมาจากแก้มของว่านเจิ้งห่าว ดวงตาของหลิวชางจุนเต็มไปด้วยความเย็นชาทันใดนั้นมือของเขาก็ขยับไปที่ดาบและเส้นเลือดที่หลังมือก็ปรากฏขึ้น มันเป็นท่าทางในการส่งข้อมูลมือสังหารทุกคนภายใต้การนำของหลิวชางจุนรู้สึกถึงสัญญาณจากผู้นำของพวกเขาในเวลาเดียวกันครู่ต่อมาพวกเขาทั้งหมดก็ถือดาบและทันใดนั้นห้องขายที่เงียบสงบก็เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอันหนาแน่น นักฆ่าประมาณ200คนในตำแหน่งต่างๆในห้องขายได้กระจายเจตนาฆ่าของพวกเขาพวกมันเหมือนเสือดาวหิวโหย200ตัวสิ่งที่พวกเขาต้องการก็แค่คำสั่งให้รีบออกไปฉีดเลือด ไม่ว่าใครก็ตามที่ยืนอยู่ระหว่างทางมังกรหมาป่าหรือหมูพวกมันก็จะฆ่าเขา หากพวกเขาชนะพวกเขาก็จะฆ่าแต่หากพวกเขาแพ้พวกเขาก็จะถูกฆ่านั่นคือทั้งหมด ความเยือกเย็นในดวงตาของหลิวชางจุนเริ่มลึกซึ้งยิ่งขึ้นเขาหยุดมองไปที่ว่านเจิ้งห่าวและเริ่มมองไปที่ห้องของทั้งสองนิกายที่ยิ่งใหญ่เขาไม่สามารถเก็บเจตนาฆ่าไว้ในดวงตาของเขาได้อีกต่อไปมีเปลวไฟลุกอยู่ในใจของเขาเขาอาจระเบิดได้ทุกวินาที หลิวชางจุนเข้าใจถึงความกดดันว่านเจิ้งห่าวรู้สึกเขารู้ว่ามันรู้สึกแย่แค่ไหน หลิวชางจุนอาจเต็มใจดุหรือทุบตีว่านเจิ้งห่าวอย่างไรก็ตามเมื่อมีคนอื่นกำลังปราบปรามว่านเจิ้งห่าวเขาก็ทนไม่ได้ตอนนี้พวกเขาเป็นเหมือนพี่น้องกันแล้ว ในทั้งสองห้องผู้คนจากทั้งสองนิกายรู้สึกถึงพลังงานย้อนกลับอย่างชัดเจนเจตนาฆ่าทำให้พวกเขาแสดงรอยยิ้มที่ชั่วร้ายบนใบหน้าของพวกเขา ในที่สุดพวกเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเหรอ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ